ดวงว่านยาสารพัดข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมหัตถบังคมขึ้นเหนือเศียรสิโรรวาทขออัญเชิญพระประเวศมาสถิตยังอาสนะวิจิตรอันจำเนียรสัพพธูปเทียนพระบาราบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าได้ปวารณามาถวายข้าวตอกไม้บุปผาช่อคันธาอรจรมีทั้งบวรราชวัตรฉัตรถุงถุงชัยองค์ประกบกล้วยอ้อยหมากปูดูเนรดาขอจงประสาทพรประสิทธิ์ด้วยพระดวงฤทธิ์ไสยเวทขอกุศลและเจตนาจงนี้เจ้าทั่วเพียงทุกสถานเขตตำบลขอจงดลบันดาลให้ฟ้าฝนสนตาจงปกป้องตามฤดูกาลทุกสรรพสิ่งโคกระทิงช้างม้าอย่าดูร้างอย่าดูโรยลาขอพระพุทธศาสนาเจ้านั้นจงคร่ำคูณคงดำรงอยู่ทั่วกับการประวัติศาสตร์ขอบ้านราชมุนีจงแผ่ไพศาลเทิดแถวข้าแถวจากโจรภัยอัคคีภัยอุทกภัยทุกขภัยโรคภัยพยาธิภัยอุบัติภัยอุบัติเหตุภัยเพศภัยต่างๆอย่าได้บังเกิดมีขอจงสวัสดีทุกทิพาราตรีกาลเป็นนิจเถิดสัพพทุกขาวินาสันติสัพพพยาวินาสันติสัพพโรคาวินาสันติพุทธเตชนาธรรมเตชนาสังฆเตชนาเทวาเตชนาพรหมาเตชนาพระราชาเตชนาทิวาตปฏิตาภริโยรัตติทิมะพระทิจันทมานาสัพพนัตติโยเอตสาสาติสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิราโภนิตันตรังสัพพโสถีภวันตุโว
ไปหาแว่นดำ
เอวังโหตุปสิทธิเมสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิราโภนิตันตรังสัพพโสถีภวันตุโวเอวังโหตุปสิทธิเมสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิ
เห็นบ่ครับ
ตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิราโภนิตันตรังสัพพโสถีภวันตุโว